สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสู้ขู่สุคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีสานคนไกลบ้านคือเก่าค่ะพี่น้อง พบกับน้องก้อยนะคะมื้อนี้นะคะ มาดูความเสียหายเกิดจากอากาศที่ร้อนจัดมากเฮ็ดให้เมลอนของเฮาเสียหายค่ะพี่น้อง มูลค่า สิบล้านวอนนะคะ พี่น้องคะ มูลค่าสิบล้านวอนค่ะพี่น้องคะอันนี้เป็นเมลอนเฮาที่แปดนะคะเฮาที่แปดที่จะได้เก็บผลผลิตแต่ว่าอากาศของเกาหลีใต้ปีนี้ ร้อนหนักมากค่ะพี่น้องคะก็เลยเฮ็ดให้เมลอนของเฮาเนี่ย ไม่โตแล้วก็เฮ็ดให้ลูกบ่โตแล้วบ่พ่อต้นเขาตายค่ะพี่น้องคะเสียหายมากมายเลยนะคะ ก็เสียดายมากๆเลยนะคะ นี่เป็นเฮาที่แปดนะคะเนาะเพราะว่าทั้งมีทั้งหมดเก้าเฮานะคะเจ็ดเฮานั่นเก็บไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเฮานี้ เสียหายหลายแห้งค่ะพี่น้อง เพราะว่าอากาศเกาหลีใต้ปีนี้ร้อนแห้งค่ะพี่น้องคะอากาศร้อนมากๆเลยค่ะพี่น้องคะ ร้อนจริง ๆนะคะ ก็จะเหลือแต่แถวข้างข้างค่ะพี่น้องนะคะพ่อใดนะแถวกลางนี่ คือว่าเสียหายหมดเลยนะคะ ลูกเขาไม่โตเลยนะคะ ลูกว่าใหญ่เลยค่ะพี่น้องคะแต่ว่าแถวด้านข้างนี่ก็ยัง มันมันถือล่มมันก็ยังแบบว่าลูกน้อยใหญ่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าแถวกลางนี่ แถวกลางนี่แบบเสียหายนะคะ ทุกคนเสียหายเยอะถึงจะมีพัดลม ถึงจะมีผ้าข้างบนนี่ก็ซอยบ่ได้ค่ะพี่น้องเพราะว่าอากาศของเกาหลีใต้นี่ร้อนแห้งอีดีค่ะแต่ว่าน่าเสียดายมากๆเลยนะคะ เนี่ย แค่ที่เขาสิได้ขายได้เงินเนาะพี่น้องเนาะ กลับกลายต้องมาเสียหายเพราะความร้อนของประเทศเกาหลีใต้ทำให้เมลอนของเราได้ เกิดการเหี่ยวเฉาต้นเพิ่นตายเนาะค่ะ ลูกก็ไม่โตนะคะสำหรับคลิปนี้พี่น้องคะ ไม่มีอะไรยาวบ่เบาเยาวหลายใหญ่ห่างกับภาพพี่น้องมาเบิงสวนเมลอนเกิดความเสียหายจากแดดหรือว่าความร้อนของประเทศเกาหลีใต้อากาศค่ะพี่น้องคะอากาศปีนี้ร้อนมาก ก็เลยทำให้เมลอนของเราเสียหายนะคะ ทุกคน เบิ่งเนี่ย เขาคิดเห็นตอนมาแขวนบ่เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเสื้อสีไง พ่อสิได้เก็บบัดนี้อากาศร้อนหลายพี่น้อง เจ้านายก้อยก็คงสิปล่อยให้เขาตายแล้วนะคะ น่าจะได้ขายอยู่แค่สองแถว เอาได้เฉพาะต้นที่เอา ก็สิได้ขายพ่อได้ค่าฮอร์โมนค่าหยังขึ้นเอาพี่น้องเนาะ อุ้ยเสียดายเสียดาย มูลค่าสิบล้านวอนนะคะ หรือว่าเงินไทยก็ประมาณสามแสนบาทนั่นเองนะคะสำหรับโรงเรือนโรงเรือนนี้นะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก ขายไปแล้วเจ็ดโรงเรือนก็ได้หลายอยู่ดอกพี่น้องคะ แกแล้วรวยอยู่เนาะพี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย